วันนี้โยเนสจะเป็นพ่อค้ากาแฟนะ
เย็นนะ
ยะครับพี่
ใจเย็นนะ
ข้างหลังนี่บอกคุณนุ้ย
เอาเหรอ
ยะ
This way, this way, this way.
ก็ปิดอะ
คืนนี้ก็ได้
This way, this way, this way can also.
เต้นไหม
เตรียมล้อก็ได้เด็กคืนนี้ก็ได้ลูกเออไป เออไป
ข้างหลังหมดเล่นปะ
ไปห้าหมดขึ้นนานลูก
เอาเล็กหน่อยข้างหลังปะ
เออข้างในข้างหลัง
บ่เลือกงานบ่ยากจนเด้อค่ะเด้อ ทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวของเขาเอง ขยันถูกที่ถูกทางรวยบ่รู้ตัวเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตอนนี้โยเนสเกเซลาคาเฟ่ เท
เอาไปฝนถึงแล้ว
ติคะ คนติดตกปะ
เปิดไฟตรงนี้หน่อย
พร้อมพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
พัดลมด้วยไฟด้วยลูกเออ
เอานะทำอาชีพนะคะนี่มาทดลองงาน <laughs> อืมอันนี้น้องกันทำบ่อยเตรียมทอนตังค์แล้วจะให้ทำอะไรอ่ะเนี่ยป้าจะให้ป้าทำอะไรอ่ะตักน้ำแข็งให้เหรอ
我不知道他们两个。
อืม
เออป้าถ่าย ไลฟ์สดเลยใช่ไหม
อะไรกาแฟ เอ็น เอส เครื่องดื่มนี่เหรอ
อะไร
กาแฟ เอ็น เอส เครื่องดื่ม
ยี่สิบห้า เอาไม่เอา แม่แต่แม่
กาแฟเย็นชาเย็นชาเขียวโกโก้ลำไยนมเย็นโอเลี้ยงนะคะ มีทุกอย่างนะคะแก้วละยี่สิบแก้วละสิบห้านะคะ
เปิดไฟตรงนี้
หน้าหน้ารถนะ
นี่นิคมไฮเทคที่นิคมไฮเทค
นั่นไงไฟตรงนั้นอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว
วันนี้โยฮันเนสมาช่วย คุณน้าขายของ
พนักงานยังบ่มาอยู่เป็นไรก็ได้
ขายกันใหญ่เลยแม่กับลูก ป้าป้าเกะกะ ป้ามามาเชียร์อยู่ข้างหลังเด้อ โยฮันเนสเชียร์ข้างหลังนะครับ โยฮันเนส
สี่
เชียร์ข้างหลังนะ นี่ก็รถรถบัสพนักงานเข้ามาหนึ่งคันแล้วนะคะ เหลืออีกเจ็ดคันนะคะ ตอนนี้เราก็ รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงดูซินี่ นี่คนเก่งของเราขายขายกาแฟช่วยแม่อยู่โน่นนะคะ ตอนนี้เริ่มเก็บของแล้วสิบเก้า
หนุกไหมโยฮันเนส
ทุ่มห้าทุ่มห้าสิบห้าทุ่มห้าสิบห้าออดเริ่มเข้างานเราก็เก็บของนะคะ เก็บของเก็บงาน
แล้วอ่าเล่น
ทุ่มห้าสิบห้า ทุ่มห้าสิบห้าเสียงออกเสียง
ป้านี่อยู่
ออดนาฬิกาของโรงงานเปิดเราก็เก็บของเรียบร้อยกลับบ้านบ๊ายบายบ๊ายบายรับทรัพย์รับทรัพย์
อ่า
<laughs> หนึ่งชั่วโมงนะคะ
เต็มเต็ม
ทำงาน หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ขายของก็รับทรัพย์เต็มๆเหมือนกัน นับเงินแทบไม่ทันนะคะ